วันนี้ขอนำเสนอนิทานเรื่องแมงมุมกับก้อนหินแห่งคำสาป กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีแมงมุมเจ้าเล่ห์ตัวหนึ่งอาศัยอยู่ในป่าใหญ่ แมงมุมตัวนี้ไม่ชอบทำงานหนักชอบหาทางเอาเปรียบสัตว์ตัวอื่นอยู่เสมอ วันหนึ่งแมงมุมไปเจอก้อนหินวิเศษก้อนหินนี้มีคำสาปว่าสัตว์ตัวใดที่แตะต้องจะต้องทำงานหนักตลอดไปแมงมุมเจ้าเล่ห์ไม่กล้าแตะ แต่คิดหาทางเอาเปรียบจากก้อนหินนี้
ฉันจะทำยังไงดีนะที่จะมีบริวาร
แมงมุมจึงไปชวนผีเสื้อตัวสวยมาที่ก้อนหิน
แมงมุมพูดว่า เจ้าผีเสื้อน้อย เจ้าสวยมาก ข้ามีของขวัญพิเศษให้เจ้า ผีเสื้อดีใจบินไปหาแมงมุม
แมงมุมชี้ไปที่ก้อนหินผีเสื้อเห็นก้อนหินวิเศษสวยงามจึงเผลอแตะต้องทันใดนั้นผีเสื้อก็ถูกสาปกลายเป็นทาสของแมงมุมต้องทำงานหนักหาอาหารให้แมงมุมกินวันนี้นายท่านจะกินอะไรดีฉันจะหามาให้แมงมุมใช้เล่ห์เหลี่ยมหลอกสัตว์ตัวอื่นๆเช่นกระรอกนกช้างมาแตะต้องก้อนหินวิเศษสัตว์เหล่านั้นก็ถูกสาปกลายเป็นทาสรับใช้ของแมงมุมทาสเหล่านี้ต้องทำงานหนักหาอาหารสร้างรังเก็บกวาดดูแลแมงมุมส่วนแมงมุมนั้นมันนอนบนใยของมันอย่างมีความสุข
ฮ่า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 มีความสุขจริงๆ เรานี่มันฉลาดจังเลย
อยู่มาวันหนึ่งมีกระต่ายน้อยตัวหนึ่งกระต่ายน้อยสงสัยว่าทำไมสัตว์ตัวอื่นๆถึงทำงานหนักและไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยเลยกระต่ายน้อยจึงไปถามแมงมุมสวัสดีแมงมุมฉันขอถามหน่อยว่าทำไมสัตว์เหล่านั้นทำงานให้ท่านล่ะแมงมุมโกหกกระต่ายน้อยว่าสัตว์เหล่านี้ชอบทำงานหนักกระต่ายน้อยไม่เชื่อจึงแอบไปดูกระต่ายน้อยเห็นสัตว์ตัวอื่นๆทำงานหนักดูไม่มีความสุขเลยกระต่ายน้อยสงสารสัตว์เหล่านี้จึงคิดหาทางช่วยไปถามใครกันนะที่จะช่วยตอบได้กระต่ายน้อยไปหาปู่เต่าซึ่งปู่เต่าอายุสองร้อยห้าสิบปีบอกกระต่ายน้อยว่าก้อนหินนั้นมีคำสาปสัตว์ตัวใดที่แตะต้องจะต้องทำงานหนักมีเพียงผู้ที่มีหัวใจบริสุทธิ์เท่านั้นที่สามารถปลดคำสาปได้แล้วใครละปู่ที่จะแก้ได้
ฉันเองอยู่มาสองร้อยกว่าปีแล้ว ก็ยังไม่เห็นใครจะแก้ได้ ทุกๆวันก็มีแต่สัตว์หลงเข้าไปแต่มัน แล้วก็เป็นทาสของเจ้าแมงมุมนั้น ฉันจนปัญญาที่จะบอกนะ เออมีสัตว์ตัวหนึ่งจะบอกเจ้าได้ ให้เจ้าไปเทือกเขาคิริโนรูนู้น
กระต่ายน้อยหัวใจบริสุทธิ์ได้ออกเดินทางไปยังเทือกเขาคีรินูรูมันทำงานอย่างมุ่งมั่นตั้งใจมากเพื่อไปปรึกษาช่วยสัตว์ที่ถูกคำสาปณเทือกเขาคีรินูรูกระต่ายน้อยได้พบกับนกแก้วผู้สง่างามท่านนกแก้ววันนี้ฉันดั้นด้นมาเจอเพื่อจะถามว่าทำอย่างไรที่จะปลดปล่อยคำสาปจากก้อนหินนั้นนกแก้วตอบว่าเอามือแตะซิหลังจากนั้นนกแก้วก็บินหนีไป เอามือแตะเอามือแตะใช่แล้วเอามือแตะในระหว่างทาง กระต่ายสงสัยในคำตอบของอินทรีและมันก็ย้ำคำพูดมาตลอดทาง กระต่ายน้อยตัดสินใจจะปลดคำสาปให้สัตว์ตัวอื่นๆ กระต่ายน้อยไปหาแมงมุมพูดว่า แมงมุม ข้าขอแตะต้องก้อนหินวิเศษบ้าง แมงมุมดีใจคิดว่ากระต่ายน้อยจะกลายเป็นทาสของตัวเอง กระต่ายน้อยแตะต้องก้อนหินวิเศษ ทันใดนั้นแสงสว่างจ้าก็ปรากฏขึ้นคำสาปถูกปลดปล่อย สัตว์ตัวอื่นๆเป็นอิสระไม่ต้องทำงานหนักอีกต่อไป สัตว์ต่างๆขอบคุณกระต่ายน้อยที่ช่วยปลดปล่อยพวกเขาจากคำสาป แมงมุมเห็นว่าแผนของตัวเองพังทลาย รู้สึกละอายใจจึงหนีไปอยู่ในป่าลึกไม่กล้าออกมาพบใครอีก
อยู่ไม่ได้แล้วเราหนีดีกว่าเรากระต่ายน้อยมันช่างฉลาดเสียจริงๆเลย แผนการเราล่มหมดแล้วนี่ฉัน ต้องหาอาหารเองเหรอนี่
สัตว์ทุกตัวก็พากันอยู่อย่างสงบ และมีความสุขมากไม่ต้องหวาดระแวงว่าจะไปแตะก้อนหินคำสาปอีก และนิทานเรื่องนี้ก็จบลง